สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดี FC นะคะแฟนช่องของช่องมณี channel นะคะ วันนี้นะคะแอดนีก็มาอยู่ที่วัด เขาพนมชัยรังสีนะคะท่านผู้ชม ก็มีคนฝันนะคะฝันว่า หลวงปู่สวงอยากได้กระท่อมนะคะ ก็เลย มาสร้างที่วัดเขาพนมชัยรังสีนะคะท่านผู้ชม มีคนฝันแล้วก็นิมิตเห็นนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะตอนนี้ก็ สร้างเสร็จแล้วกระท่อมนะคะของหลวงปู่สวงนะคะก็จะมีการ ขึ้นนะคะทำพิธีขึ้นนะคะ ค่ะแอดมินีก็มาเป็นครั้งแรกนะคะงวดแรกนะคะในวันนี้นะคะ ก็ตามนะคะ ตามทุกที่นะคะที่หลวงปู่อยู่นะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็ขอฝากช่องนะคะไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะฝากท่านผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ
สวัสดีคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะ
กับ แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณลุงสร้างกระท่อมหลวงปู่สวง มีแรงบันดาลใจอะไรครับผม
ก็เมื่อประมาณสัก10 กว่าวันเนาะ ตอนนั้นลุงฝันว่าหลวงปู่ไปบอก หลวงปู่ไปสองร่างนะ ร่างหนึ่งเป็นฤาษีร่างหนึ่งเป็นพระ
ค่ะ
ร่างเป็นพระบอกว่าลูก หลวงปู่อยากได้กระท่อมใหม่ ผมก็เลยถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ กระท่อมใหม่อ่ะหลวงปู่ทำทำไมกระท่อมเยอะแยะแล้ว
ค่ะ
ไม่ลูกหลวงปู่อยากได้กระท่อมใหม่ ไปตัดต้นไม้3-4 ต้นมาทำให้หลวงปู่นะ ทีนี้ก็ผมก็สงสัยเลยไปถามร่างที่เป็นฤาษี
ค่ะ
หลวงปู่เหมือนกัน ท่านไปสองร่าง <coughs> เลยถามร่างฤาษี ท่านบอกว่า พี่ ไปถามท่านใหม่สิทำไมต้องให้ทำ
ค่ะ
ก็เลยเดินไปถามหลวงปู่ใหม่เป็นร่างเป็นพระ ไปถามหลวงปู่ทำไมต้องทำกระท่อมอีกอ่ะ ท่านบอกว่า จริงนะลูกหลวงปู่อยากให้ทำให้จริงๆหลวงปู่อยากได้ใหม่ไปตัดต้นไม้3-4 ต้นมาทำให้หลวงปู่นะ หลวงปู่จะให้เลขท่านพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้พอตื่นขึ้นมาก็ คิดเอ๊ะเราก็ฝันเห็นหลวงปู่บ่อย ใช่ไหมก็ทำไมท่านไม่เคยให้สร้างกระท่อมให้ แต่ที่ท่านบอกในนิมิตนะหยุดเป็นป่ามีต้นไม้อย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยพาหลวงตามนนะ มาสืบเสาะหาดู นะครับไปที่กระท่อมสูง ที่บ้านเจบกอ่ะ พอดีเจอร่างที่เป็นเด็กเนาะที่เรียนหมออยู่
ค่ะ
ที่ท่านลงตอนนั้นกลางคืนก็ไม่กล้าถามท่านพูดน้อยมาก ก็เลยฝากแม่ร่างไว้ว่าถ้าหลวงปู่ลงประทับใหม่อีกตอนไหนก็ให้ถามด้วยว่าให้ปู่ให้สร้างกระท่อมที่ไหน วันนั้นพอกลางคืนวันอาทิตย์ ร่างปู่นั้นไปที่กระท่อมสูงเลยลงเลยแม่ร่างถามว่า
อืม
ลูกหลานที่มาจากสีขอน่ะ ว่าฝันว่าหลวงปู่ให้สร้างกระท่อมน่ะสร้างที่ไหน
ค่ะ
ร่างบอกว่าให้หลวงปู่ว่าให้มาสร้างที่นี่
อืม
ที่นี่กระท่อมหลวงปู่ปฏิบัติกับพระที่นี่ต้นไม้ล้มทับหักหมดเลย
ค่ะที่นี่ที่ไหนคะวัดไหนคะ
ที่นี่ตรงนี้และที่เราดูกันตรงนี้นะ
ค่ะ
วัดป่าพลาน พนมชัยเนี่ยนะ
วัดป่าพนมชัยรังสี
นั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่ามีกระท่อมหลวงปู่ พอแม่ร่างนั้นสร้างให้ ร่างกับพระที่นี่ ทีนี้เลยก็ตัดสินใจไปปรึกษากับเพื่อนที่สีขอ
ค่ะ
แล้วก็ที่สนม ว่าเอ๊ะทำไงดี มาดูไหมมาดูมันเป็นจริงไหม
อืม
เลยเข้ามาดูวันนั้นก็เจอหลวงพ่อที่นี่ ก็เห็นกระท่อม ก็เห็นเนาะที่เรามาวันนั้นก็เห็นกระท่อมอยู่ นี่ทีนี้ก็ร่างก็มาพอดีวันนั้นใช่ไหม
ครับ
ร่างปู่ก็ลงประทับ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็คุยตรงนั้นว่า ผมก็ถามอีกว่าปู่ จริงไหมที่หลวงปู่ให้สร้างกระท่อม จริงท่านปู่ให้สร้างตรงนี้ปู่ให้สร้างตรงนี้แน่นะ ท่านก็ลุกไปชี้ตรงนู้นต้นมะขามนู้นน่ะเห็นไหมต้นมะขามตรงนู้น ใกล้ต้นมะขาม
อืม ค่ะ
ท่านก็พาเดินไปลูกสร้างตรงนี้
อืม
แต่ หลวงพี่บอกว่าสร้างไม่ได้มันเป็นที่ของชาวบ้านปลูกต้นยางแล้ว
ค่ะ จ้ะ
ท่านก็ไม่ปรับไม่พูดท่านก็เดินกลับมา
อืม
นั่งคุยกับลูกหลานตรงนี้กับหลวงพ่อท่านก็บอกว่า ที่ของเขาแล้วก็สร้างไม่ได้ก็สร้างตรงนี้แหละ แต่ก่อนกระท่อมหักจะอยู่ตรงนี้นะที่เรายืนกันนะ
อ๋อกระท่อมหักตรงนี้ใช่ไหมคะ
แล้วท่านว่าขยับมาหน่อย
ค่ะ
อย่าไปสร้างตรงที่เดิม
ค่ะ
ให้ขยับมานิดนึง
จ้ะ
ต้นไม้กันนี่เนี่ยยังที่เห็นอยู่นะ
อ๋อต้นไม้นี้ใช่ไหมคะล้มทับ
ที่ต้นไม้ที่ตัดที่ล้มทับเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้ก็พอผมก็จากนั้นมาก็2-3 วันท่านก็ไปเรียกเอาไปเอาใบตองมาเย็บ ท่านก็เย็บใบตองให้ผม ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเพราะว่าปู
อืม
อันนี้เป็นใบสีเปิดทรัพย์ใช่ไหมใช่
ใบสีอะไรนะคะ
นี่ไง
ใบสี
ท่านเรียงเย็บแบบนี้ให้เราดู
โอ้ใบสีเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์
ทีนี้
อ๋อใบสีเบิกทรัพย์
เปิดทรัพย์
เปิดทรัพย์
ผมสงสัยผมถามว่าก็เคยเห็นในนิมิตด้วยไงใบสีแบบนี้เลยถามปู่
อ๋อ
ว่าใช่ใบสีเปิดทรัพย์ลูกท่านจะเปิดที่ทรัพย์ที่นี่ให้ลูกให้หลาน
โอ
นะที่มาสร้างกระท่อมให้ท่านอ่ะ
้
อย่างนี้ก็เลยตัดสินใจเย็บไปบ้านก็ไปเย็บใบสีไปชวนเพื่อนๆมา จากสนมด้วยแล้วก็สีขอด้วยแล้วก็ รัตนะด้วย
ค่ะ
ว่า เราจะทำยังไงจะสร้างกระท่อมให้หลวงปู่ได้เราก็ไม่มีปัจจัยเนาะ
ค่ะ
ก็พอดีเพื่อนๆก็ หลวงพ่อสมจิตท่านก็ปรึกษากับลูกหลานท่านว่า พอจะมีงบให้พ่อไปสร้างให้หลวงปู่ไหม
อืม
เพื่อจะสร้างบุญบารมีตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ให้หลวงปู่ช่วยปัดเป่าลูกหลานให้อยู่ดีมีสุขเนาะ
จ้ะ
พอเราทำให้หลวงปู่แล้วเราก็มั่นใจว่าหลวงปู่จะช่วยลูกหลาน ช่วยในทางไหนทางหนึ่งก็ท่านก็ต้องช่วย
จ้ะ
พอเรามาสร้างแล้วท่านก็พูดในนิมิตแล้วว่าหลวงปู่จะช่วย
อืม
จากนั้นมาก็เลยรวบรวมกำลังกันมาทำตรงนี้
ค่ะ
ใช้เวลากี่วันพี่
ใช้เวลา2 วัน 2 วัน 3 วันนี้
2 วันเสร็จ
3 วันนี้ได้ขั้นนี้แต่ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่า
สอง
วันนี้คือวันพฤหัสขึ้น1 ค่ำ
ค่ะ
จะขึ้นให้หลวงปู่ก่อนแล้วก็หลวงพี่ก็ท่านก็จะหาช่างมา
ทำต่ออีก
ทำต่ออีกให้เรียบร้อยให้แข็งแรง
อ๋อ
วันนี้คือได้เลิกไงได้เลิก
ค่ะ
ได้เลิก
เพราะผมต้องกลับบ้านไงวันนี้
อ๋อค่ะต้องกลับบ้านวันนี้ใช่ไหมคะ
สร้างให้ปู่เสร็จก็ขึ้นให้ปู่ขึ้นให้ปู่เสร็จก็ต้องกลับบ้าน
อืม
ครับทราบข่าวว่าเมื่อคืนนี้ปู่ก็มาประทับร่างมาตั้งกลางคืนวันพระ
ใช่เมื่อคืนประมาณสัก3 ทุ่มกว่าท่านมา
อืม
แต่ท่านก็พอผมสวดมนต์ทำวัดที่ศาลาใหญ่เนาะ
จ้ะ
หลวงปู่ประทับอยู่ตรงเนี้ยที่เรายืนเนี่ยก็เขียนองค์พญานาคกับ
เขียนพญานาคให้
อ๋อเขียนพญานาค
ตรงโน้น ท่านบอกว่า แขวนไว้ตรงไหนก็ได้ลูก
อื
ใช่ไหมให้แขวนให้แขวนถามว่าจะเอาไว้ตรงไหน
ม
ท่านว่าแขวนในศาลานี่แหละเป็นตรงไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้
จ้ะ
ผมก็นั่งอยู่กับท่านประมาณสัก5 ทุ่มอ่ะ
อ๋อ5
แต่
5 ทุ่ม
ทุ่ม
ครับแล้วก็ท่าน
ฝนก็ตกท่านก็ไม่ลุกท่านก็นั่งเขียนตรงเนี้ย
อืม
อ๋อ
ตอนลูกหลานไปนอนแกตกแกก็นั่งเขียนอยู่ทั้งฝนเปียกนั่นแหละ
ฝนตกแรงไหมคะ ตกแรงไหมคะ
ไม่แรงหรอกแต่พวกเราโดนฝนก็ไม่ได้ต้องเป็นหวัดใช่ไหม
อ๋อ จ้ะ
ว่าปู่ลุกเถิด ไม่ลุกปู่ไม่ลุกก็นั่งเขียน
อ๋อ นั่งเขียนจนเสร็จ
พอกลางคืนพอรับผมจะเสร็จท่านก็ว่าลูกขอบุหรี่หน่อย ก็ยื่นบุหรี่จุดให้ท่านผมก็เข้าไป
อืม
นอน
ครับเห็นว่าจุดธูปเสียงทายให้เลขด้วยนะครับใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ก็ขอท่านนะพอดีแม่ร่างเอาธูปเซียมซีมาจุดเมื่อคืน
อ๋อก็คือตัวนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ให้ตัวนี้เลย
ก็คือก็
ไปจุดตรงนี้ปักตรงนี้
ปักไว้เลย
ปักตรง
กุมารปักฮะตรงนี้
ก็เลขก็หมดแล้วพอดีทำกระท่อมเนาะ ก็มีแต่ตัวเลขให้เนาะไม่ขออ่านก็แล้วกัน
ก็ปู่ว่าจะให้เลขลูกหลานเนาะ
ค่ะ
จะอัด
ไม่รู้ว่าใครจะมีโชคมีอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น
จ้ะ
นี่ตัวเลขที่ปู่ให้นะ
อันนี้คือลูกหลานเอาไอ้นั้นมาจุดใช่ไหมให้ปู่จุดให้ปู่นั่นก็จุดให้
ปู่จุดให้อ๋อ
อืมปู่ก็เลยจุดให้
จุดให้
จุดให้ก็ได้มาแบบนี้
เจ้านี้
ในคืนวันพระด้วย
ครับ
คืนวันพระบอกเมื่อคืน
คืนวันพระ
สาธุสาธุ
อ๋อคืนวันพระเนาะ
ก็ มีอะไรจะฝากไหมพี่สุดท้ายแล้วนะค็รับ
ก ถ้าเป็นปัญหาก่อนผมจะไปนอนหลวงปู่บอกว่าขอบุหรี่ม้วนหนึ่ง และให้เงินผม10 บาท
อืม
โอ้ขอบรี
ให้บุหรี่หนึ่งม้วนให้เงิน10 บาท
ให้เงิน10 บาทพอดีม้วนหนึ่งเงิน10 บาท
คือเหมือนกับว่าท่านจะซื้อบุหรี่เราไปสูบนั่นแหละแต่เราก็ตีปัญหาว่าจะมีเลข1หรือเลข5อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ค่ะ
บุรีม้วนหนึ่งขอเงิน10 บาทให้เงิน
ให้เงิน10 บาท
ให้เงิน10 บาท
ขอบรีม้วนหนึ่งให้เงิน10 บาท แล้วมาสร้างกระท่อมเสา3-4 ต้น
นั่นแหละ
เสากระท่อม3-4 ต้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ตัดต้นไม้3-4 ต้นสร้างกระท่อมให้ปู่
ตัดต้นไม้3-4
จ้ะ
ต้นแล้วสร้างกระท่อมให้ปู่
ให้บุหรี่มวนหนึ่งกับเงินเหรียญ10 บาทหนึ่งเหรียญ
ใช่เฉพาะผมนะเมื่อคืน
ค่ะ
ท่านให้
แล้วลุงตีว่ายังไงคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
มีปัญหาช่วยตี
ไอเรื่องปัญหานี่ไม่ตีเลยเมื่อคืนให้ท่านเขียนให้ท่านเขียนแต่ยันใส่มือให้
ลุง เพราะว่า
อ๋อ
อ๋ออันนี้ลบออกหรือยังคะ
มันลบแล้วเลื่อนมันลบไปหมดแล้วล้างหน้าล้างตาถูตัวมันลบ
ลางๆ
อ๋อค่ะ
ไปหมดแล้ว
ปู่จะให้ปริศนาเนาะ
จริงๆจริงๆอยากให้ปู่ให้ลูกหลานทุกคนนะเพราะว่า
ค่ะ
คำว่าหลวงปู่เนี่ยถ้าท่านให้พรนะให้จริงๆนะอยู่ที่ว่าศรัทธาเราลูกหลานศรัทธาเนี่ยคือ
ศรัทธาเชื่อ 100% นะพี่เนาะ
100% คือว่าสมัยก่อนหลวงปู่เขาแห้งนะ
จ้ะ
ท่านจะเขียนเลขให้ลูกหลานเนาะ
จ้ะ
พอดีหลวงปู่บอกว่าอยากเขียนให้ ลูกให้ปัญหาลูกหลาน
อืม ค่ะ
จนตอนหลวงปู่เขาแห้งละสังขารก็ไม่เคยเขียนให้ผมเลยนะ
ครับ
อืม
ท่านเขียนให้ครั้งเดียวคือได้81ชุดนั้นได้ 85,000
ครับ
อืม
ตอนนั้นแค่ไม่เขียนเลยเพราะว่าหลวงปู่สั่งไว้ว่าอย่าเขียนเลขให้ลูกหลานได้ลูกหลานไม่ทำมาหากิน
อื
อ๋อ
จะถึงวันหวยออกจะมาขอแต่หลวงตา
ม ค่ะ
ให้ปัญหาไป
เลยไม่เขียนเลย
จากนั้นมาเป็น10
อืม
ปีหลวงตาไม่เคยเขียนเลขให้ผมเลยนะ
อ๋อ
มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเขียนให้สวดมนต์ทั้งคืนที่วัดบ้านสน ท่านให้เงิน 1,000 บาทกับเลข3ตัว เราก็สวดมนต์จนสว่างเนาะ
จ้ะ
รีบกลับสีขอไปซื้อท่านยื่นเงินให้1,000เลยเขียนเลขให้ด้วย3ตัวลูกรีบกลับไปซื้อเลย
อืม อืม
ไปเราด้วยความง่วงเราซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ถูกแต่เลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวนะ2 ใบ3ใบ
จ้ะ อืม
แต่ถ้าซื้อใต้ดินก็ได้
ค่ะ
ท่านบอกว่าลูกเห็นไหมเพราะให้2คนด้วยนะเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งให้เงิน 1,000 บาทก็ให้เลขเหมือนกัน
อืม อืม
คนนั้นก็ว่าไม่กล้าซื้อเงินหลวงปู่เอาไว้บูชา
อืม
เลขก็ไม่ได้ซื้อต่างคนต่างง่วงนอนกัน
จ้ะ
พอหวยออกวันนั้นนะพากันสะดุ้งเลย
อืม
<laughs> นั่นน่ะคือตอนนั้นที่หลวงปู่ท่านเขียนให้
อืมจ้ะ
หลวงปู่เขาแห้งนะท่านลงประทับร่างหลวงปู่ลงประทับร่างหลวงปู่เขาแห้ง
จ้ะ อ๋อ
แล้วก็เขียนเลขให้ลูกหลานพอตอนหลังลูกหลานถึงวันแล้วไปหาหลวงตาแล้ว
โอเคครับพี่แล้วทำ
ค่ะ
มันเดือนพึงเจริญไปขาย
88เองนี่
885ข้างล่างมันเลข5แต่มันจาง
อ๋อ885ปู่เขียนให้เมื่อคืนมาจ้ะ
จุดทูบ
เอาจุดธูป
มันออกเลขหุ้นเมื่อเช้าด้วยเด้85ของพี่มาออกตอนบ่าย
อืม
ออกเมื่อกี้62
จ้ะ